สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศนะครับ งานไร่งานนาครับกับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ เริ่มต้นด้วยคลิปเดิมนะครับ ความเป็นมาของแปลงนี้ก็คือเราปลูกข้าวกันนะครับ เราปลูกข้าวก่อนลงข้าวก่อนนะครับ นี่แหละครับดูสภาพเดิม ดูความเป็นมานะครับ ก่อนที่มันจะถูกแปลงสภาพเป็นไร่อ้อยนะครับ มันไม่ได้ใหญ่นะครับ งานกว่าๆเองนะครับ เราจะแปลงไปปลูกอ้อย เป็นเป็นอ้อยนาครับ เป็นอ้อยขอนแก่นสามได้พี่น้องได้ นะครับนี่ ให้ดู ความเป็นมาก่อนนะครับ น้องน้องชายนะครับ กับคุณพ่อนะครับ เป็นคน มาหว่านแล้วก็คุณพ่อมา ดูเรื่องน้ำแปลงนี้นะครับ แล้วเราก็ไถนะครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ ดูสภาพปัจจุบัน
งานไร่งานนานะครับ เป็นบรรยากาศหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเก็บเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เราก็จะไถ ปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่เรียกว่าอ้อยนะครับ นู้นนะครับทิวนั้นก็เป็นทิวที่ผมรีวิวอยู่ประจำนะครับ มันเหลือแต่แปลงน้อยๆเว้ยมือเศร้าไทยแปลงใหญ่พอท่านพี่น้องครับ แปลงใหญ่น้องก็ปลูกแล้ว พ่อพ่อสมหัวล่องบ่ พ่อพ่อสมหัวล่องบ่ หัวล่อง อ๋อ อ๋อปีนี้มัน เหลือเหลือเหลือ เหลือพื้นที่ไว้กลับรถนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ แปลงซ้ายมือคือแปลงที่หักข้อปลูกเด้มาเบิ่งความเก่าหนา นี่แต่แปลงขวามือนี่นะครับ ก็ปลูกใหม่ เปลี่ยนจากนาข้าวนะครับ เป็น ไร่อ้อยครับ งามอีหลีพี่น้องแปลงนี้ แต่ว่ามันจะงานนี่แหละ นะครับ เป็นแปลงที่ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เรามาปลูกนะครับ เดี๋ยวสิพายางออมเบิ่ง นะครับนี่ผลพวงจากการ แปลงนี้ผมก็มาฉีด ฉีดยากับน้องนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น ไร่อ้อยเนาะ นี่นะครับ มันผสมกับนาข้าวก็นี่นาข้าวของเรานะครับ พ่อได้พึ่งผ้ามันอยู่พี่น้องอุดมสมบูรณ์ หอมกลิ่นข้าวครับ นู่นนะครับอีกทิวหนึ่งที่ไปถ่ายเดี๋ยวจะพาลงไปดูอีก เดี๋ยวไปดูน้องเขา เดินวนก่อนครับ เป็นนาหยอดนะครับให้เบิ้งผสมกัน โอ้บรรยากาศนะครับ อ้อยขอนแก่นสามครับ เป็นการปลูกครั้งแรกของแปลงนี้นะครับ ดินถ้า นะครับไม่เคยปลูก จากปลูกข้าวมาก่อนเนี่ยมาโดนอ้อยเนี่ยนะครับ นี่แหละ ผลพวง ได้ดอกจากรถสิบล้อหนึ่งเนี่ย นะครับ งามครับงาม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 นี่แหละครับ ปลูกอ้อยในนาเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของใบเหลือง นะครับ พามาเดินวนดูครับ เอาเพิ่นกับเพชรหน้าอยู่ได้แหละพี่น้อง เนี่ยนะครับไร่ปาล์มเงินล้านเขาก็ปลูกข้าวอยู่ ระหว่างที่รอผลปาล์มนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ทำความสะอาดแปลงของเรา ไร่ปาล์มเงินล้านครับที่ผมถ่ายนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดมาปลูกข้าวอยู่ ระหว่างที่รอปาล์ม น้องกำลังทำความสะอาดอยู่ครับ ให้ดูภาพมุมกว้างครับ นู่นนะครับ ก็เหลือนาไม่เยอะแล้วครับไปทำข้าวเนาะ รถเกี่ยวแล้วก็วิ่งแป๊บเดียวแหละ ไม่กี่ชั่วโมงก็จบ ระหว่างที่รอครับ หญ้ามันหกพี่น้อง ดัดหญ้าไปนะพี่น้อง นะครับ เป็นการตัดหญ้าออกจาก คันนาเฉยๆนะครับ นาดีอยู่ รถไถเราก็ปลูกวิ่งกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ แต่แปลงนี้ให้ดูก็คือว่า ข้าวนะครับ ข้าวที่ปลูก แล้วก็มาสลับเป็นไร่อ้อยนะครับเห็นความงาม ของเขานะครับ น้องก็ตัดยอดข้าวอยู่ตรงนี้แหละปีก่อนเนี่ยนะครับ ปีนี้ก็ลองใส่ อ้อยดูกับสิงามพ่อสมควรแหละนะครับพี่น้อง นะครับผมจึงบอกว่ารถไถเราลงมาไม่ได้แล้วนะครับ รถเครื่องจักรหนักลงมาไม่ได้แล้ว ลงมาก็ติดลมนะครับ ห่างอยู่ได้พี่น้อง นะครับช่องแต่ว่ารถรถขนาดนี้รถไถวิ่งเข้า ต้องตีใบอย่างเดียวแล้วตอนนี้ถ้าขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะหกในยังน้อยแหละแต่ว่าโอเคอยู่ นะครับมันเป็น เป็นไฮหน้าเนาะ กำลังยืดแล้วครับ ก็พามาดูเดี๋ยวจะแปะคลิปเก่ามาอีกนะครับ จะได้จำ จะได้ทบทวนความจำเนาะ จะได้ดู เอ๊ะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง นะครับ พืชเศรษฐกิจก็มีแต่ไร่อ้อยนี่แหละครับ เนาะ ปีนี้ราคาถ้าจะดี เป็นเป็นรถไถเรานะครับ ย้ายจากแปลงนี้นะครับ เอาพันธุ์มาปลูกแปลงนี้นะครับ จากงานหนึ่งนี่แหละพี่น้องบ่บ่บ่หลายดอกที่แปลงนี้ นะครับเพิ่นก็ปลูกเขาคือกันเนี่ย เดี๋ยวเดินดูให้รอบครับ สำรวจตรวจสอบสำรวจดู นะครับแปลงอ้อย หน้าฝนก็จะเป็นธรรมดาแหละครับ มันโดนน้ำเนาะ อ้อยมันงามหญ้ามันก็งามด้วยนะครับ แปลงนี้เดี๋ยวค่อยๆว่ามาจากด้านบนดีกว่าแปลงนี้ก็ก็เป็นหักข้อปลูกนะครับกับพ่อได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่ไม่ไม่จะมันจะไม่เท่าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมถึงย้ำว่าเอ๊ะ มันหักคอปลูกหักคอปลูกมันปลูกเลยเนี่ยนะมัน ความงามมันจะไม่เท่าเท่าอ้อยใหม่ ดินใหม่นะครับ เพราะว่าดินดินฝั่งเนี้ยนะครับ จะไม่ค่อย จะจะไม่เคยปลูกอ้อยนะครับเห็นว่ามันจะมันเคี้ยวขึ้นเลยนะครับ นะครับ ขอบคุณครับเอาแค่นี้คลิปนี้เอาแค่นี้นะครับ